สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำ PowerPoint ช่วยสอนเรื่องค่าเฉลี่ยของ ป.สี่ นะคะ เริ่มต้นในไฟล์นี้ก็จะมีความหมายความหมายของการหาค่าเฉลี่ย เริ่มต้นด้วยการแนะนำนักเรียนนะคะ พูดคุยถึงว่าความหมายของค่าเฉลี่ยคืออะไร ก็คือการนำกลุ่มของข้อมูลมารวมกันให้เป็นจำนวนเดียว เสร็จแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะคะ หลังจากนั้นก็จะยกตัวอย่าง ให้นักเรียน ในนี้จะมีตัวอย่าง อยู่ สิบเอ็ด ข้อนะคะ ให้คุณครูสามารถเลือกเลือกเอาไปสอนนักเรียนได้ไม่จำเป็นต้องเรียงข้ออย่างสมมติข้อหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแอดมินก็จะให้ อ่าเปิดเปิดขึ้นจอทีวีนะคะ ข้อดีของ PowerPoint ช่วยสอนก็คือ อ่าเราไม่ต้องใช้กระดานไม่ต้องอ่าเสียเวลาไปเขียนแล้วก็ ทุกคนคุณครูแต่ตัวหนังสือสวยหรือไม่สวยตัวใหญ่ตัวเล็กนักเรียนก็จะค่อนข้างเห็นชัดเพราะว่า PowerPoint มันสามารถขยายปรับให้ใหญ่ให้เล็กได้ นะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกฟอนต์ตัวหนังสือที่ที่เราชอบได้นะคะ อย่างตอนนี้แอดมินก็จะเปิดเปิดตรงนี้ขึ้นขึ้นทีวียิ่งทีวีจอใหญ่นักเรียนยิ่งจะตื่นเต้นนะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนเนาะคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยเขาเรียนแปดคนมีดังนี้นะยกตัวอย่างจงหาคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้ หลังจากนั้นพอนักเรียน จดโจทย์อ่านแล้วก็ช่วยกันจดโจทย์เสร็จแล้ว ก็จะขึ้นมาสู่หน้านี้นะคะ คุณครูสามารถกดกดตรงมุมนี้เวลาเราเล่นนำเสนอได้เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็น อ่าอีกหน้าจอหนึ่งก็คือย่อตัวหนังสือเอาโจทย์ไว้ข้างบนนี่ก็จะเป็นหน้าจอสมุดของนักเรียนว่าบอกนักเรียนว่าเนี่ยในสมุดนักเรียนเนี่ยก็จะเขียนโจทย์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคลิกว่าเริ่มต้นวิธีทำอ่าการจะหาค่าเฉลี่ยได้นักเรียนจะต้องทราบอะไรถามย้ำอีกสักครั้งหนึ่งเนาะจะต้องทราบผลรวมของข้อมูลทั้งหมดโจทย์ข้อนี้พูดถึงคะแนน ก็แสดงว่าสิ่งที่เราต้องหาก็คือคะแนนรวมทั้งหมด นะแอดมินก็จะเว้นตรงช่องนี้ไว้จุดๆๆไว้เพื่อถามนักเรียนว่านักเรียนจะเอาอะไรมาเติมในช่องว่างนี้คะคะแนนรวมทั้งหมดหาได้จากไหน นักเรียนก็จะช่วยกันคิดค่ะว่าอ๋อ จะต้องเอาสามบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกสิบบวกห้าบวกแปดบวกเก้าอย่างเงี้ยค่ะ พอนักเรียนเราสังเกตดูแล้วนักเรียนส่วนมากตอบได้ นะตอบถูกแล้วเราก็คลิกมันก็จะเด้งมาหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนช่วยกันหาคำตอบนะคะว่ารวมกันแล้วได้เท่าไหร่ อย่างข้อนี้ได้ห้าสิบหกเนาะหลังจากนั้นก็จะถามนักเรียนต่อว่านักเรียนถ้าเรารู้คะแนนรวมแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราคือค่าเฉลี่ยนักเรียนจะต้องทราบอะไรอีกคะอย่างเงี้ยถามไปตอบไปคลิกไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจะต้องทราบจำนวนนักเรียนทั้งหมดใช่ไหมว่ามีกี่คนโจทย์บอกไหมอย่างเงี้ย นักเรียนก็จะช่วยกันทบทวนอีกรอบอ๋อโจทย์บอกค่ะว่ามีนักเรียนทั้งหมดแปดคนเราก็คลิก อ่าเมื่อเรามีคะแนนรวมแล้วเราทราบจำนวนนักเรียนทั้งหมดแล้วเราจะหาค่าเฉลี่ยได้หรือยังนักเรียนก็จะช่วยกันว่าอ๋อหาได้แล้วค่ะค่าค่าเฉลี่ยก็คือเอาห้าสิบหกไปหารแปดอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆคิดไปถามไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ยากเลยสำหรับค่าเฉลี่ย อ่าสำหรับแอดมินเองจะใช้วิธีการหลังจากเนี่ยค่ะช่วยกันทำช่วยกันคิด พอถึงถึงขั้นตอนนี้ปุ๊บแอดมินก็ใช้นักเรียนอ่านักเรียนลองอ่าทบทวนดูอีกรอบซิว่าคำตอบที่ได้มาเนี่ยมาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะอ่าเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วคุยกันแล้ว คุณครูจะถอยกลับนะคะ แล้วให้นักเรียนแสดงให้ทำลงในสมุดอย่างเงี้ยค่ะแอดมินก็จะให้นักเรียนทำทำวิธีทำเมื่อกี้ค่ะที่เราช่วยกันทำเมื่อกี้ลงในสมุดเนี่ยข้อดีของ PowerPoint ก็คือมันสามารถคลิกไปคลิกมาอย่างนี้ได้ค่ะซ่อนไปซ่อนมาอย่างนี้ได้เนาะแต่ถ้าเราเขียนบนกระดานเนี่ย มันทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วก็ใส่สีใส่สันใส่เสียงใส่เทคนิคอะไรไม่ได้นะคะคือข้อดีของ PowerPoint ช่วยสอน ก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนจากเขียนบนกระดานมาเขียนเป็น PowerPoint แบบนี้ แล้วข้อดีอีกอันก็คือ เราสามารถใช้ได้ตลอดไปค่ะ ไม่ว่าปีนี้ปีหน้ารุ่นรุ่นต่อๆไปอีกกี่ปีเราก็มาเพิ่มเติมโจทย์ได้นะคะคุณครูสามารถมาเพิ่มเติมโจทย์ได้นะคะนี่แอดมินมีให้ทั้งหมดอยู่ตอนนี้ สิบเอ็ด ข้อในเรื่องของค่าเฉลี่ย ถ้าใช้เวลาสอนจริง ๆ ก็ใน หนึ่ง ชั่วโมงน่าจะได้สัก สองถึงสาม ข้อ เพราะว่านักเรียน ป.สี่ ค่อนข้างจะเขียนช้านะคะ แบบนี้ค่ะ เขียนไปคลิกไปให้นักเรียนทำนะคะ คุณครูท่านไหนชอบ PowerPoint ช่วยสอนลักษณะนี้สามารถทักแชทเพจแอดมินสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แอดมินคิดว่า PowerPoint ช่วยสอนมันมีประโยชน์พอสมควรเลยนะคะ ประหยัดเวลานะคุณครูหลาย ๆ ท่าน แล้วก็ช่วยให้นักเรียนสนใจในการเรียนมากขึ้นนะคะนี่ค่ะ คุณครูเอาไปลองปรับหรือเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคุณครูที่สนใจไฟล์ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ